Time is unforgiving. I know our love will linger on for eternity.
สวัสดีค่ะพบกันอีกครั้งนะคะในกลุ่มสาระการงานอาชีพและเทคโนโลยีนะคะในวิชาคอมพิวเตอร์ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่นะคะสำหรับในวันนี้นะคะเมื่อกี้นักเรียนได้ดูหัวเรื่องหรือเปล่าว่าวันนี้เราจะศึกษากันเรื่องอะไร ได้ดูไหม ไม่ได้ดูพอเข้ามาปุ๊บก็คุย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 กันสนุกสนานเหมือนเมื่อวันนี้ทั้งวันยังไม่ได้เจอกันเลยทั้งๆที่เพิ่งห่างหายกันไปแค่ตอนพักทานข้าวเท่านั้นเองนะคะอ่ะวันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้ในเรื่องของการ การอะไรการ เพิ่มแถวนะคะหรือว่าเพิ่มคอลัมน์นั่นเองรู้จักแถวไหม แถวแถวเป็นในแนวนอนหรือแนวตั้ง ตั้ง แถวเป็นแนว ตั้ง เอาใหม่จะตั้งหรือจะนอนปรึกษากันนะ ให้ปรึกษาก่อนให้ปรึกษาก่อน แถวเป็นแนวตั้งหรือแนวนอน แถวคือแนวนอนคอลัมน์คือแนว ตั้งฉะนั้นแล้ววันนี้เราจะมาเพิ่มทั้ง แถวแล้วก็คอลัมน์นะคะก็แสดงว่า มันยังคงอยู่ในเรื่องของตารางใช่ไหมคะ แล้วเราจะเพิ่มทำไม ทำไมเราต้องเพิ่มแถว แถวคือในแนวนอนใช่ไหมคะทำไมเราต้องเพิ่มด้วย เอาใครบอกได้บ้าง เราสร้างตารางเสร็จแล้วแล้วทำไมเราต้องเพิ่ม การเพิ่มเพื่ออะไร เอาเร็วปรึกษาตอนนี้ให้ปรึกษากันและให้คุยกันได้ ทำไมเราต้องมีการเพิ่มแถวหรือเพิ่มคอลัมน์ด้วย ให้คุยกันเรื่องแถวกับคอลัมน์นะไม่คุยกันเรื่องอื่นนะ คู่ไหนไม่คุยกันเดี๋ยวจะถามแล้ว คุยกันหรือยัง คุยกันเสร็จยังคะ เพราะอะไร เอาคู่นี้ดีกว่า เห็นยิ้มยิ้มอยู่ทำไมต้องเพิ่มด้วยรู้ไหม อย่าอย่าแอบหลังเครื่อง หน้าจอคอมจอคอมก็ใหญ่ใหญ่นะแอบมิดเลย ทำไมต้องเพิ่มด้วยรู้ไหมคะ นักเรียนพูดมาเลยเพราะยังไงอะพี่เขาไม่ได้ยินอยู่แล้วเสียงไม่ออกไปทางเพื่อนไปทางแน่ค่ะ เดี๋ยวคุณครูบอกเองเพราะ พูดสิ ฮะ เพื่อ ทำงานอย่างอื่นได้อีกเอาถูกต้องเพื่อทำงานอย่างอื่นได้อีกนะคะหมายถึงว่า แปลให้เลยแล้วกันนะคะก็สมมติว่าเราสร้างตารางเสร็จเรียบร้อยแล้วเสร็จคราวที่แล้วสร้างตารางเรื่อง ชั้น ใครสร้างตารางเรื่องเธอบ้าง พอมีชั้นมีเธอ ใช่ไหม งง งงสร้างตารางเรื่องชั้นพอบอกเธอแล้วงงสร้างตารางเรื่องชั้นหมายถึงว่า โรงเรียนเรานะคะในเรื่องของจำนวนนักเรียนมีนักเรียน ชั้นประถมปีที่หนึ่งกี่คนปีที่สองกี่คนปีที่สามกี่คนปีที่สี่กี่คนปีที่ห้าปีที่หกใช่ไหมคะแบ่งเป็นชายและก็หญิงวันนี้อยากจะเพิ่มและ อยากจะมีน้องอนุบาลขึ้นมาอีกสัก อนุบาลเรามีอนุบาลอะไรบ้าง อนุบาลหนึ่งอนุบาลสองอนุบาลสามเราจะต้องเพิ่มแถวหรือเพิ่มคอลัมน์ เพิ่มแถวหรือเพิ่มคอลัมน์ คราวที่แล้วสร้างตารางในแนวไหน ไม่คอลัมน์ก็นอนแหละก็คือเราต้องเพิ่ม ตารางเนี่ยในเรื่องของแถวแถวคือในแนวนอนใช่ไหมคะเพราะว่าชั้นประถมปีที่หนึ่งปีที่สองปีที่สามปีที่สี่ทีนี้เราอยากจะได้อนุบาลด้วย อนุบาลก็ต้องอยู่ก่อนชั้นประถมใช่ไหม ใช่ไหมคะ ฉะนั้นเราต้องเพิ่มแถว หลังจากหัวข้อเสร็จเราให้เพิ่มชั้นอนุบาลหนึ่งอนุบาลสองอนุบาลสาม สามารถทำได้ไหม เวลานักเรียนจะทำนักเรียนจะทำยังไงดีคราวที่แล้ว เรื่องตารางสมมุติว่าทำเสร็จแล้ว แต่ว่าเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว น้อยคนน้อยคนที่จะสร้างเสร็จบางคนก็คือแค่สร้างตารางได้สร้างเป็น รูปแบบรูปรูปแบบตารางได้เขียนหัวเสร็จแต่ยังไม่ได้ใส่ข้อมูลอะไรเลยนะคะวันนี้นะคะพยายามทำให้เสร็จนะคะเดี๋ยวเราจะมาเพิ่มแถวแล้วก็ เพิ่มแถวก่อนเดี๋ยวเพิ่มแถวก่อนส่วนคอลัมน์เนี่ยเดี๋ยวถ้าเวลาเหลือจะให้เพิ่มด้วยนะคะอ่ะเราไปดูวิธีการเพิ่มเลยดีกว่าค่ะ ว่าเจ้าเพิ่มแถวกับคอลัมน์นี้เราเพิ่มยังไงนะคะวิธีการเพิ่มนะคะ ง่ายมากๆ เราจะใช้เวลาจดกัน น้อยนิดนิดน้อยนะคะเพราะว่าวันนี้นักเรียนจะต้องทำให้เสร็จนะคะทำให้เสร็จนั่นก็คือว่าจำนวนของนักเรียนทั้งหมด ของโรงเรียนวังไกลกังวลที่อยู่ฝั่งประถมของเรานะคะเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนั้นทำแค่ชั้นประถมนะคะวันนี้เราจะมาเพิ่มอนุบาลไปด้วยนะคะ จดน้อยมากเลย วันนี้มีเวลาปฏิบัติเนี่ยเต็มพิกัดเลยค่ะ หวังว่าจะได้ชิ้นงานจากนักเรียนทุกคนนะคะ การเพิ่มแถวหรือคอลัมน์นะคะจดหัวข้อเสร็จแล้วหรือยัง จริงๆแล้วเวลาเราจดกับเวลาเราพิมพ์เนี่ยอันไหนมันน่าจะเร็วกว่ากันคะ ตอบได้เสียงดังมากจด พิมพ์สิเวลาเราพิมพ์เนี่ยมันต้องเร็วกว่าจดเวลาจดเนี่ยมันจะช้าใช่ไหมค่อยๆหมุนค่อยๆเขียนเวลาพิมพ์กดปุ๊บกอไก่ก็มาเลยใช่ไหม สามารถปฏิบัติหรือสามารถทำได้ดังนี้ มีแค่สองขั้นตอนเอง สองขั้นตอน หวังอีกแล้ว หวังว่าจะเหลือเวลาสักสี่สิบนาที ในการพิมพ์ตารางนะคะ ที่จริงพิมพ์เนี่ยมันต้องเร็วกว่านะแต่นักเรียนใช้ในการพิมพ์เนี่ยนานกว่าอาจจะเป็นเพราะความไม่ชำนาญก็ได้ก็ไม่เป็นไรนะคะเราค่อยๆฝึกไป หนึ่งนะคะให้เลื่อนตัวชี้เมาส์วางที่เซลล์ที่ต้องการจะแทรกแถว อย่างอันนี้ อยากจะแทรกแถว ตรงไหนนะคะก็ไปวางไว้ วางไว้ท้าย ข้างหลังเนี่ยนะคะตรงที่ ตัวเมาส์อยู่นะคะ อยากจะแทรกตรงไหน ก็ไปวางไว้ตรงนั้นนะคะ อันนี้ตกไปนิดนึงตกไปนิดนึงพิมพ์ไปเลยค่ะเดี๋ยวครูแก้ให้ แทรกแถวหรือคอลัมน์ด้วย เพิ่มคำว่าคอลัมน์ไปด้วยนะคะ แทรกแถวหรือคอลัมน์ คือ มันทั้งสองอย่างเลยถ้านักเรียนอยากจะแทรกแถวเนี่ยนักเรียนก็เอาตัวชี้เมาส์เนี่ยไปวางไว้ตรงแถวที่ต้องการจะแทรกถ้าส่วนอยากจะแทรกคอลัมน์เนี่ยก็เอาตัวชี้เมาส์เนี่ยไปวางไว้ตรงตัวที่อยากจะแทรกนะคะไปวางไว้ตำแหน่งนั้น เสร็จไหม เสร็จไหมคะ เสร็จ สองนะคะ ไปที่เมนูตารางนะคะแล้วก็เลือกแทรก เลือกแบบคอลัมน์หรือแถวที่ต้องการจะแทรกพอเราไปคลิกที่แทรกปุ๊บเนี่ยมันจะมีเมนูย่อยเลยว่าอยากจะแทรกคอลัมน์ทางซ้ายคอลัมน์ทางขวาแถวข้างบนหรือแถวข้างล่าง นะคะ รู้จักซ้ายรู้จักขวาไหม รู้จักไหมคะ ถ้าซ้าย คอลัมน์ทางซ้ายมันก็คือแถวด้านหน้าด้านด้านฝั่งมือซ้าย ถ้าคอลัมน์ทางขวามันก็คือทางด้านขวามือ นะคะ ข้างบนข้างล่างรู้จักใช่ไหมด้านบนก็คือแทรกไว้ข้างบนหรือจะแทรกแถวไว้ข้างล่างนั่นเองนะคะ ในเรื่องของคอลัมน์เนี่ยมันจะเป็นซ้ายแล้วก็ขวาส่วนในเรื่องของแถวมันจะเป็นบนแล้วก็ล่าง ใครบันทึกเสร็จเรียบร้อยแล้ว <laughs> ยกมือนี่คือยัง ใครบันทึกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ขีดเส้นใต้เลยหมดแล้วค่ะวันนี้ หมดแล้วจดแค่นี้ค่ะวันนี้ เหลือ พิมพ์ล้วนๆเดี๋ยวเราจะมาพิมพ์งานกันแล้ว ช่วงที่รอเพื่อนหรือเพื่อนเนี่ยนะคะยังเขียนไม่เสร็จ เปิดเครื่องคอมพิวเตอร์รอเลยค่ะรอการทำงานของเครื่องให้เครื่องรันก่อนนะคะ อ่าแล้วใครที่ก็กลับมาจดต่อ แต่สไลด์ของคุณครูยังไม่หมดนะอย่าพึ่งอย่าพึ่งตอนนี้ให้เปิดเครื่องคอมพิวเตอร์ได้เลยค่ะ อ่าจดเสร็จหมดแล้วหรือยัง ใครจดเสร็จแล้วนะคะปิดสมุดแล้วก็กอดอกไว้ วางดินสอด้วย อ่าตอนนี้ทุกคนนะคะมีใครที่ยังบันทึกไม่เสร็จยกมือขึ้นค่ะอ่าไม่มีนะคะแล้วก็หวังว่าปลายทางก็คงจะบันทึกเสร็จเรียบร้อยแล้วเหมือนกันนะคะอ่าปิดสมุดเลยค่ะ เปิดเครื่องคอมแล้วหรือยัง อ่าเปิดแล้วทีนี้ก็มองที่สไลด์ต่อ มาดูที่สไลด์ต่อนะคะ เอาดูที่สไลด์แล้วลูก สายตาต้องจ้องที่สไลด์ นะคะอ่าเราจะไปดูว่าการแทรกคอลัมน์ทางซ้ายมันเป็นยังไงนั่นก็คือเห็นไหมคะ นี่มันก็มาอยู่ด้านหน้านี่คือซ้าย เห็นไหม ทางขวา มันจะไปอยู่ที่ไหนคะ มันก็จะไปอยู่ด้านหลัง นี่เห็นไหมคะทางขวา คือว่าเราเอาเจ้า cursor เนี่ยมาไว้ตรงนี้ นะคะมาไว้ตรงนี้ตัวที่ตัวชี้เมาส์อยู่พอเราเลือกแทรกคอลัมน์ทางซ้ายมันก็จะมาอยู่ทางนี้ ในตำแหน่งเดิม ถ้าเราเลือกคอลัมน์ทางขวามันก็จะมาอยู่ในด้านล่างนี้เห็นไหมคะตามภาพล่าง อันนี้ไม่ยากค่ะถ้านักเรียนเลือกผิด มันไม่ใช่ ช่องคอลัมน์ที่นักเรียนต้องการนักเรียนก็ undo แล้วก็กลับมาเลือกใหม่แค่นั้นเองนะคะ แถวข้างบนเห็นไหมคะนี่คือแถวข้างบน แถวข้างล่าง มันก็เพิ่มขึ้น ในเรื่องของการเพิ่มแถวข้างล่างเนี่ย มันก็มีวิธีหนึ่งที่ง่ายนะคะ คือนำตัวชี้เมาส์เนี่ยไปไว้ด้านหลัง หลังบรรทัดสุดนะคะ แล้วก็ กด enter นะคะ มันก็จะเพิ่มแถวให้เรื่อยๆนะคะ อ่ะ ตอนนี้นักเรียนพร้อมแล้วนะคะ เราจะไปฝึกปฏิบัติกันแล้ว ทุกคนก็เปิดเครื่องคอมพิวเตอร์ได้แล้ว เข้าสู่